สวัสดีครับ สวัสดีสาวกเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ สวัสดีแฟนๆของ DEER ETIHAD Channel ทุกๆคนนะครับ วันนี้มีสกู๊ปพิเศษเรื่องราวของทางคาวินฟิลลิปนะครับมิดฟิลด์ที่ทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับกำลังจับตามอง และก็ได้มีข่าวว่าทางซิตี้เราครับยื่นข้อเสนอในการคว้าตัว มิดฟิลด์ของทางลีดยูไนเต็ดเรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้มีสกู๊ปพิเศษของทางแฮร์รี่ซิดดาวน์ครับเป็นของ Sport Bible จาก City Extra นะครับที่มีการนำเสนอเรื่องราวของทางคาวินฟิลลิปนะครับ ทาง แฮร์รี่ซิดดาวน์ครับก็บอกว่าทางซิตี้ครับให้ความสนใจสตาร์พรีเมียร์ลีกนะครับหลังจากคว้าตัวเออร์ลิงเบลฮาแลนด์มาได้เรียบร้อยแล้วนะครับ ในหัวข้อของทางแฮร์รี่ซิดดาวน์นะครับ เขาก็บอกว่าทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับให้ความสนใจสตาร์พรีเมียร์ลีกรายหนึ่งนะครับหลังจากที่ซิตี้ครับคว้าตัวเออร์ลิงเบลฮาแลนด์มาได้ครับแล้วก็ชูเสื้อเรียบร้อยแล้วเมื่อ สองวันก่อนนะครับ ทางซิดดาวน์ครับก็บอกว่าท่ามกลางความโกลาหลของนัดสุดท้ายของพรีเมียร์ลีกนะครับกัปตันเฟร์นันดินโญ่ครับอำลาทุกๆคนที่สนามเอติฮัดสเตเดียมอย่างสุดซึ้งครับหลังจากรับใช้ทีมมาอย่างยาวนาน เก้า ปีนะครับ นักเตะชาวบราซิเลียนรายนี้ครับครองตำแหน่งผู้เล่นหมายเลขหกของตัวเองในแมนเชสเตอร์ตะวันออกครับแต่การที่โรดรีครับซึ่งสถาปนาตัวเองขึ้นมาเป็นหนึ่งในมิดฟิลด์ที่ยอดเยี่ยมของยุโรปนะครับทำให้กองเชียร์ของแมนเชสเตอร์ซิตี้สามารถเบาใจลงได้อย่างแน่นอน อย่างไรก็ตามครับแม้ว่านักเตะวัย ยี่สิบห้า ปีครับซึ่งหมายถึงโรดี้ครับจะโชว์ผลงานเก่งในฤดูกาลนี้แต่เดอะบลูครับก็รู้ดีว่าการเซ็นสัญญานักเตะหมายเลขหกอีกคนครับเป็นเป็นสิ่งที่จำเป็นในฤดูกาลนี้หากพวกเขาต้องการแข่งขันในทุกรายการ มีรายงานว่าผู้เล่นที่อยู่ในเรดาร์ของสโมสรก็คือทางคาวินฟิลลิปมิดฟิลด์จากลีดยูไนเต็ดนะครับซึ่ง ก่อนหน้านี้ก็รับใช้ทางทัพสิงโตคำรามอังกฤษอยู่นะครับหลังจากช่วยทีมในวัยเด็กของเขารอดตกชั้นได้สำเร็จในฤดูกาลนี้เห็นได้ชัดว่าเขามีความ กระหายต่อความก้าวหน้าในอาชีพและต้องการลงแข่งขันเพื่อคว้า trophy ในรายการใหญ่ๆนะครับ แมนเชสเตอร์ซิตี้ครับยืนยันการคว้าตัวทางเออร์ลิงเบลฮาแลนด์ครับด้วยราคา ห้าสิบเอ็ด ล้านปอนด์ครับ และมีการรายงานเพิ่มเติมจากทางชาร์ลอตดักเกอร์ครับของ The Times เปิดเผยว่าสโมสรครับจะไม่ยอมเสียเวลาและพร้อมเดินหน้าล่าลายเซ็นของทางคาวินฟิลลิปต่อไป แชมป์พรีเมียร์ลีกทีมล่าสุดครับกำลังหาทางผลักดันข้อตกลงให้กลุ่มให้ลุล่วงก่อนที่เขาจะบินไปทัวร์ pre-season ที่อเมริกา และรายงานล่าสุดจากทางฟุตบอลอินไซด์ครับอ้างว่าทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้ยื่นข้อเสนอให้กับทางลีดยูไนเต็ดพิจารณาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เห็นได้ชัดว่าสโมสรให้คะแนนมิดฟิลด์นักสู้คนนี้สูงมากครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งทางเป๊ปกวาร์ดิโอลาซึ่งเป็นคนที่ชื่นชอบเขาเป็นอย่างมาก และกระตือรือร้นครับที่จะทำให้ข้อตกลงนี้เกิดขึ้นให้ได้เร็วที่สุดนะครับ การทำงานร่วมกับทางมาเซโลเบลซ่ามาหลายปีทำให้ทางคาวินฟิลลิปนะครับน่าจะรู้ดีว่าต้องเจออะไรบ้างในทีมของทางเป๊ปกวาร์ดิโอลานะครับ สำหรับทางคาวินฟิลลิปครับซึ่งเติบโตขึ้นมาจากในย่านยอร์กเชียร์นะครับซึ่งเป็นเด็กปั้นของทางลีดยูไนเต็ดนะครับเริ่มต้นเป็นนักเตะเยาวชนของทางลีดยูไนเต็ดครับตั้งแต่ปี สองพันสิบ นะครับสำหรับทางคาวินฟิลลิปนะเกิดเมื่อวันที่ สอง ธันวาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ครับตอนนี้สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด เซนติเมตรนะครับค่าตัวที่อยู่ในตลาดทรานสเฟอร์มาร์เก็ตครับก็อยู่ที่ สี่สิบห้า ล้านปอนด์นะครับซึ่งมีข่าวว่าทางซิตี้ครับได้ยื่นข้อเสนอกับทางลีดยูไนเต็ดครับพิจารณาไปที่ หกสิบ ล้านนะครับตรงนี้ยังไม่แน่ใจว่าเป็นล้านปอนด์หรือว่ายูโรนะครับ ทางคาวินฟิลลิปนะครับลงเล่นครับนัดแรกให้กับทางลีดยูไนเต็ดครับก็คือปี สองพันสิบห้า นะครับ ซึ่งฤดูกาลนั้นทางคาวินฟิลลิปก็ลงเล่น แค่สองนัดนะครับในการออกสตาร์ท ช่วงแรกๆของอาชีพการค้าแข้งนะครับ ในปีที่ทำให้เราเริ่มรู้จักทางคาวินฟิลิปก็คือในฤดูกาล สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ นะครับซึ่งทางคาวินฟิลิปครับก็เป็นหนึ่งในแกนหลักครับภายใต้การทำทีมของทางมาเซโลเบียลซ่านะครับซึ่งช่วยทีมนะครับ คว้าแชมป์เดอะแชมเปี้ยนชิพครับแล้วก็ก้าวขึ้นสู่พรีเมียร์ลีกได้ครั้งแรกในรอบ สิบห้า ปีนะครับสำหรับทางลีดยูไนเต็ดของทางคาวินฟิลิปนะครับหลังจากนั้นครับในฤดูกาล สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด ครับก็คือฤดูกาล สองฤดูกาลก่อนครับทางคาวินฟิลิปครับก็ ช่วยให้กับทางลีดยูไนเต็ดครับทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในพรีเมียร์ลีกปีแรกของพวกเขานะครับแล้วก็ทำให้ทางเกรตเซาเกตครับผู้จัดการทีมของสิงโตคำรามครับก็เห็นฝีไม้ลายมือของทางคาวินฟิลิปครับแล้วก็ดึงทางคาวินฟิลิปครับร่วมทัพสิงโตคำรามครับเดินทางไปเล่นในยูโร สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมาพร้อมกับผลงานนะครับของทางคาวินฟิลิปครับที่สร้างชื่อครับยืนคู่กับทางดีแคนไลท์ในการเล่นมิดฟิลด์ตัวรับทั้งสองคนครับทำให้ทัพสิงโตคำรามในยูโร สองพันยี่สิบ ครับก็คว้าได้คว้ารองแชมป์มาได้นะครับซึ่งถือว่า ฟิลิปครับก็เป็นหนึ่งในขุนพลที่ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมครับในยูโร สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมาครับซึ่งทำให้หลายคนครับก็ได้รู้จักกับมิดฟิลด์ ของทาง ลีดยูไนเต็ดรายนี้ครับซึ่งเป็นเด็กปั้นของสโมสรครับแล้วก็ จนได้รับฉายาครับว่าเป็นทาง ปิโรแห่งยอร์กเชียร์นะครับของทางลีดยูไนเต็ดนั่นเองครับ นี่ก็คือทางเรื่องราวของทางคาวินฟิลิปครับที่กำลังมีข่าวว่าทางซิตี้นะครับก็จะดึงตัวมาแทนทางแฟร์นันดินโญ่ครับที่อำลาทีมไปแล้วนะครับ สำหรับตำแหน่งของทางคาวินฟิลิปครับตำแหน่งการยืนนะครับก็จะเป็นตัวมิดฟิลด์ตัวรับหรือว่ายืนเป็น holding ก็ได้นะครับหรือก็สามารถถอยลงมาเล่นเป็นกองหลังหรือเซนเตอร์ฮาล์ฟนะครับก็ยังได้นะครับเพราะว่าในฤดูกาลที่ผ่านมาฟิลิปครับก็เล่นเซนเตอร์ครับอยู่สามเกมด้วยกันนะครับ อาจจะเป็นการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าทางลีดยูไนเต็ดแต่ก็ทางคาวินฟิลิปครับก็สามารถยืนได้แม้ว่าส่วนสูงของทางฟิลิปจะมีส่วนสูงแค่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดเซนติเมตรนะครับแต่ก็เป็นนักเตะที่ มีความ เขี้ยวนะครับในเรื่องเกมรับนะครับแล้วก็เป็นนักเตะที่ออกบอลได้ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นบอลสั้นหรือบอลยาวนะครับสถิติในฤดูกาล สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด ครับนักเตะคาวินฟิลิปครับออกบอลยาว ออกบอลยาวที่เข้าเป้าครับหนึ่งร้อยสามสิบหกครั้งนะครับถือว่าเป็น stat ที่ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับสำหรับทาง เรื่องบอลยาวทางคาวินฟิลิปนะครับส่วนเรื่องอาการ tackle นะครับอาจจะอยู่ในระดับที่กลางๆนะครับเรื่องการพาสบอลครับก็ถือว่าเป็นนักเตะที่เข้าสไตล์กับ การเล่นของทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับเพราะว่า ถ่ายบอลนะครับสามารถถ่ายบอลแล้วก็เล่นเคาะบอลกันได้อย่าง เชี่ยวชาญเลยนะครับในการเล่นของทางคาวินฟิลิปนะครับถามว่าการเข้ามาของฟิลิปครับจะส่งส่งผลกระทบกับทางโรดี้มากน้อยแค่ไหนครับแน่นอนว่าทางฟิลิปเองก็รู้ดีว่าการมาอยู่กับซิตี้นะครับถ้า ถ้าได้ย้ายเข้าอยู่กับซิตี้ก็ก็ต้องทำใจนะครับเรื่องการ rotation นะครับอาจจะไม่ได้ลงสนามอย่างต่อเนื่องแน่นอนครับเพราะว่าตัวหลักของซิตี้ครับในกองกลางตัวรับก็มีทางโรดี้ยืนอยู่แล้วนะครับแต่ก็ขึ้นอยู่ว่าถ้าฟอร์มของทางฟิลิปครับดีเข้าตาทางเป๊ป กวาร์ดิโอลาก็ไม่แน่ว่าอาจจะเบียดขึ้นมาแย่งตำแหน่งกับทาง โรดี้ได้ก็ก็เป็นได้นะครับตรงนี้ต้องมารอลุ้นกันว่าซิตี้ครับจะสามารถคว้าตัวทางคาวินฟิลิปเข้าสู่ รังเอติฮัดสเตเดียมในช่วงซัมเมอร์นี้เป็นรายที่สองต่อจากเออร์ลิงเบราท์ฮาแลนด์ได้หรือเปล่าครับเรามารอลุ้นกันครับและข้อมูลจากทางฟุตบอลอินไซด์นะครับก็บอกว่าทางซิตี้นะครับก็พยายามนะครับจะผลักดัน ข้อเสนอในการคว้าตัวคาวินฟิลิปครับให้ลุล่วงก่อนที่ครับนักเตะของซิตี้ครับแล้วก็ ทีมของแมนเชสเตอร์ซิตี้ของเราครับจะเดินทางไปปี pre-season ที่สหรัฐอเมริกาครับในช่วง เดือนกรกฎาคมนี้นะครับ แล้วก็สิ่งที่สำคัญก็คือทางซิตี้นะครับก็พยายามที่จะ คว้าตัวสองนักเตะที่เป็นเป้าหมายหลักของซิตี้ครับหลังจากที่คว้าตัวฮาแลนด์ก็คือทาง มาร์ค กูกูเรย่าแล้วก็ทางคาวินฟิลิปนะครับซึ่งถ้าหากว่าทั้งสองคนสามารถ ดีลของทั้งสองคนนะสามารถลุล่วงแล้วก็เสร็จสิ้นก่อนการไปทัวร์ pre-season ที่อเมริกาถือว่าเป็นเรื่องที่ดีของทางซิตี้นะครับเพราะว่านักเตะทุกคนครับได้มารวมตัวกันแล้วก็ทำความรู้จักนะครับเหมือนการได้ ละลายพฤติกรรมก่อนที่จะ เปิดฤดูกาลนะครับสำหรับนักเตะใหม่ของซิตี้ครับแน่นอนว่าทางเออร์ลิงฮาแลนด์นะครับรวมถึงทาง คูเรียนอาวาเรสครับซึ่งเป็นนักเตะนอก อี ยู นะครับก็น่าจะได้ มีการปรับตัวเข้ากับเพื่อนร่วมทีมใหม่นะครับตรงนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากในการ เล่น pre-season นะครับ จริงๆเมื่อ สองสาม วันก่อนครับก็มีทางแซมลีนะครับซึ่งเป็น tier หนึ่งของทางซิตี้ครับพูดถึงทางคาวินฟิลิปว่าตอนนี้ครับทางลีดยูไนเต็ดก็พยายามที่จะขัดขวางครับเรื่องการย้ายทีมของทาง ฟิลิปนะครับเพราะว่าทางลีดยูไนเต็ดครับทางเจสซี่มาร์ชเองก็ยังต้องการคาวินคาวินฟิลิปอยู่นะครับเพื่อที่จะช่วยทีมต่อใน ฤดูกาลหน้านะครับแต่ทาง แซมลีก็บอกว่าถ้าหากว่า ซิตี้ครับสามารถยื่นข้อเสนอตามที่ทางลีดยูไนเต็ดต้องการครับก็อาจจะไม่ใช่เรื่องยากครับที่ทางซิตี้จะคว้าตัวทางคาวินฟิลิปมาได้นะครับ ประเด็นสำคัญของปัญหาของห้องเครื่องทีมสิงโตคำรามรายนี้ก็คือเรื่องสัญญานะครับที่ยังเหลือถึงปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับถือว่ายังเหลือสัญญาอีกสองปีตรงนี้ครับหลังจากที่พวกเขาไม่ตกชั้นนะครับลีดไม่ตกชั้นนะครับทำให้พวกเขามีข้อต่อรองครับในการที่จะขวางการคว้าตัวทางคาวินฟิลิปจากซิตี้ได้นะครับซึ่ง จริงๆครับไอ้ตรงใน paragraph สุดท้ายของทางฟุตบอลอินไซด์นะครับก็บอกว่าทางคาวินฟิลิปนะครับก็เป็นนักเตะที่มีความทะเยอทะยานนะครับแล้วก็ พร้อมที่จะ ลงเล่นนะครับแล้วก็ร่วมคว้าแชมป์ในฟุตบอลรายการใหญ่ๆนะครับตรงนี้ก็ถือว่าเขาพร้อมแล้วครับที่จะทำงานถึงตรงนั้นนะครับ ถ้าว่าสุดท้ายแล้วครับซิตี้เราครับสามารถปิดดีลคว้าตัวทางคาวินฟิลิปมาได้นะครับเท่าเท่ากับว่าซิตี้เราครับจะมีนักเตะที่เป็น homegrown นะครับแล้วก็เป็นนักเตะทีมชาติอังกฤษเลยครับซึ่งเป็นน่าจะเป็นรายที่หกนะครับต่อจากทางทีมสเตอร์ลิงจอห์นสโตนคายวอลเกอร์แจ็คกิริตฟิลโฟเดนนะครับคาวินฟิลิปก็จะเป็นนักเตะสัญชาติอังกฤษครับหรือว่านักเตะ homegrown ครับคนที่หกของแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับที่เป็นชุดใหญ่นะครับ ถือว่าถ้าหากเราได้ฟิลิปมาครับจะทำให้ ขุมกำลังของซิตี้นะครับจะสมบูรณ์แล้วก็ พร้อมนะครับที่จะออกรบในการสู้ศึกในฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม นะครับหลังจากที่ทาง หลายๆทีมนะครับก็มีการขยับเขยื้อนนะครับเรื่องของตลาดซื้อขายนักเตะไปแล้วนะครับซิตี้ก็มีการเปิดตัวทางเออร์ลิงเบลฮาแลนด์นะครับก็ตอนนี้ครับก็ squad depth นะครับเรื่อง ขุมกำลังเชิงลึกของซิตี้ครับก็ถ้าหากได้อีกสองคนครับตาม ที่ทางเป๊ป กวาร์ดิโอลาต้องการครับก็จะทำให้ขุมกำลังเราสมบูรณ์นะครับแล้วก็พร้อมแล้วครับสำหรับฤดูกาลใหม่ของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ เอาละครับนี่ก็คือทั้งหมดครับสกู๊ปจากทาง Harry Sit Down ครับจากทาง Sport Bible ของทาง City Extra มาฝากเพื่อนๆกันนะครับก็วันนี้ผม DEER ETIHAD ขอลาทุกๆคนไปก่อนครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ